สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ Asiatique นะครับ อยู่ในงาน Disney ร้อย Village นะครับผม
ใช่ ซึ่งวันนี้เรามาถึงที่ทั้งที่เราก็จะมีเกมเล็กๆน้อยๆมาแข่งกันแบบนิดนึงสองคนกระต่ายกับพี่มาร์ตินนั่น่เอง
ใช
ซึ่งก็คือเกมที่เราจะพาทุกคนไปตามหา ห้า ตัวละครจากคอลเลกชันดิสนีย์ร้อยปี ซึ่งเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ Wet Brush ที่ได้คนมาเลือกซื้อกัน
ใกล้มาแล้ว ก็มีทั้งหมด
ใช่ใช่
ห้า ลาย ห้า ตัวละครเนาะก็จะมี Minnie Mouse มี Alice in Wonderland มีเอ่อวินนี่เดอะ Pooh
อ่ะ
มี Tinger Bell จากปีเตอร์แพน
อ่าฮะ
แล้วก็มี Elsa กติกานะครับก็คือว่าจะมีเวลาคนละ สิบ นาทีนะครับ เพื่อไปหาตัวละครต่างๆ ทั้ง ห้า ตัว แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่มา
อ่าโอเค
อ่ามาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุด แต่มีคำเตือนนะครับ
ได้
คือห้ามเอาจากโทรศัพท์มาถ่ายนะ ของที่อยู่ในตัวซูเปอร์มาร์เก็ต เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไร
shop souvenir
เออ ของที่อยู่ในช็อปอะมันนี้ไม่ได้
อืมฮึ
เพราะว่ามันมีเกือบครบทุกตัวเลย
อ่ะ โอเค ได้
โอเค ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปกันเลยครับ
อ่ะ ที่แรกเราเจอแล้ว นี่ Minnie Mouse เราได้แล้วหนึ่งลายตรงนี้เลย ไปแล้วเราไปทำหาลายต่อไปกันอีกสี่ลายเท่าเซลฟี่ก่อน ลืมได้ เดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนแป๊บนึงกับ Minnie Mouse ฉันจะบอกเลยว่าเรานั้นเป็นคนที่ชำนาญเรื่องการหาของมาก คือต่อให้มันจะอยู่แบบจะทิ่มตาเราเราก็เหอะเราก็ยังไม่เห็น คิดว่าแถวนี้มันไม่น่ามีนะวันไม่มีอะไรเลยอะเจอแล้ว Elsa ลายที่สองตู้ถ่ายรูปตู้ถ่ายรูปจะมีผู้สีมีผู้เมื่อกี้เราเริ่มที่ประมาณสิบโมง สิบโมงห้าสิบกว่านาที ซึ่งตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วยังพอมีเวลาอยู่ <laughs> เราจะหาครบไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ถ้าเราหาไม่ครบไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องได้เยอะกว่าพี่มาติน เออ ตอนนี้เราได้สามเราขาดแค่สองเท่านั้น เจอแล้ว หรือเราผ่านมาหลายป้ายเราไม่สังเกตวะ Tinger Bell ตัวที่สี่ตอนนี้เราขาด Alice in Wonderland คนเดียว อ่ะ เซลฟี่ อันนี้ก็จะเป็นโซน Enchanted ที่รวมเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์เอาไว้ แต่เราคิดว่ามันไม่มันไม่น่าจะมีน้องอลิสหรือเปล่านี่อุ้ยแรงมากส่องไม่ได้ด้วยนะ เป็นทางเข้าแบบเขาวงกตแบบนี้ มองไม่เห็น แต่ว่ามีแอเรียลอยู่ตรงนี้ทุกคน หรือว่าเราจะลองเข้า พี่ว่าติดโทรมาแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วทุกคนสี่โมงเก้านาที เราได้มาทั้งหมดสี่ตัว ขาดแค่น้อง Alice in Wonderland คนเดียวคือหาไม่เจอจริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพี่มาร์ตินจะหาครบได้ตัวหรือเปล่า